ทนายเกิดผล ชี้ ลุงพลฟิวส์ขาดทำร้ายสื่อ ผิดอาญา คุกหนึ่งเดือน ปรับ หนึ่งหมื่น ไม้มะค่าเป็นเหตุสังเกตได้ ทำลุงพล หรือชัยพลวิภา จู่ๆก็เกิดฟิวส์ขาด ยื้อแย่งไมค์นักข่าวอมรินทร์ขณะกำลังทำหน้าที่สื่อมวลชน สัมภาษณ์ในประเด็นดังกล่าว ร่วมกับสื่ออีกหลายสำนัก ซึ่งเหตุการณ์บานปลายขั้นสุดเมื่อลุงพลคุมอารมณ์ไม่อยู่ มีการผลักอกทุบหลังนักข่าว รวมทั้งปรีกระชากแมส เหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นประเด็นร้อนสนั่นออนไลน์ ล่าสุดเฟซบุ๊กทนายเกิดผลแก้วเกิด ได้โพสต์คลิปพร้อมกับระบุข้อความว่าใจเย็นๆครับ อย่าแย่งไมค์ลุงพลทำร้ายร่างกาย แม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นความผิดทางอาญานะครับ อาญา สามเก้าหนึ่ง ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ